ลา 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 เอ้ย ดูคลิป เอาจริงดิ 300 ซับในวันเดียว โอ้ ผมขอขอบคุณกัน ผมขอขอบคุณด้วยนะครับ สำหรับ 300 ซับนี้ ผมจะพยายามทำคลิปให้เร็วที่สุด ถ้าไม่ติดว่าผมขี้เกียจกันนะ <laughs> ผมขอขอบคุณสำหรับ 300 ซับด้วย แล้วก็ขอบคุณสำหรับหนึ่งซับนะ อันนี้ 331 วิวนะ ไม่ใช่ซับ <laughs> ขอบคุณสำหรับอีกหนึ่งซับด้วยนะครับ ถ้าถึง 100 ซับเมื่อไหร่จะรีบทำคลิปเร็วกว่านี้นะ ใครอยากให้ผมทำคอนเทนต์อะไรก็คอมเมนต์มาเลยนะครับ แล้วหวังว่าคนดูคลิปนี้เยอะด้วย บ๊ายบาย